ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปผมนะ
เอาทำไมไม่มีสิทธิ์อ่ะผมเป็นเรื่องเป็นหลักฐานของผมไง
อะ นะ
เอาคุณพูดมา
คุณเดี๋ยวพูดเราเดี๋ยว
เฮ้ยคุณพูดมาเลย
ผมถ่ายรูปผมไม่ได้นะอย่านะ
เฮ้ยผมไม่ได้ถ่ายผมถ่ายวิดีโอ
นะ
ทำไมเอาพวกคุณแจ้งข้อหามาสิ
ใช่ไง เป็นพยาน
พี่พี่ทำอะไรเมื่อกี้พี่ทำอะไรมา
เป็นพยานนะ
แซงมาใช่ไหม
ไม่ได้แจ้งผมมากลับรถเนี่ย
อ่า
เออกลับรถจับแล้วทำไมของผมเป็นไรผมแซงผิดเหรอ
อ่าเดี๋ยวพี่
เอาพูดมาเลยเสียเวลารถผมมีเวลาลง จี พี เอส ผมทำงานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่าคุยอีก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคุณคุณคุณแจ้งข้อหามาคุณแจ้งข้อหามา
คิดถึงทางหลวงนี่
คุณแจ้งข้อหามา
คุณถ่ายใน
อะไรทำไม ทำไม
ตรงนี้ถ่ายก็ถ่าย
เอาแจ้งข้อหามาเร็ว
จ้า
แจ้งข้อหามา
เดี๋ยวจะสวยอย่างนี้จะสวย
แจ้งข้อหามา จะแจ้งไหมครับ
มานี่มานี่
เอามานี่ดิมานี่นี่กล้องอยู่นี่กล้องรถผมก็มี
เดี๋ยวพี่มานี่
แต่เอามาดิ เอาผิดมาตราไหนมามาคุยกันมาพี่ พี่ผมผิดมาตราไหน เอาแซงผิดมาตราไหนผมถามแซงผิดมาตราไหน
อะไรนะ
แซงผิดมาตราไหน
ผมขอดูใบขับขี่คุณหน่อยดิ
อ่าใบขับขี่ผมมีรถผมเป็นระบบ
ให้ผมดูหน่อย
ดี ที ซี มันต้องใช้ใบขับขี่รูดอยู่แล้ว
ให้ผมดูหน่อย
อ่าผมผมถามแซงผมผิดมาตราไหน
ตาสาม
คุยกันเดี๋ยว
อย่าบอกนะว่าสามห้า
ถูก
สามห้าเอามีกี่วรรคครับพี่ อ่ะพี่พูดมาสามห้ามีกี่วรรค สามห้ามีกี่วรรคพี่ อ่ะเราคุยกันเราแจ้งข้อหากันก่อน
ผมร้อยตำรวจตรีณัฐชัยนะ
ครับผม
ขอขอแสดงไม่ได้ผิดครับ
ครับนี่ครับเป็นญาติขี่ครับ
มามาขอขอ
อ่าไม่พี่แจ้งข้อหาผมมาก่อน
มาตราสามสิบห้า
อ่ามาตราสามห้ามันว่าไงพี่
นะ
มาตราสามห้าว่าไงครับ มาตราสามห้าว่าไงครับ อายัดมาพี่มาเลยผมอยากแจ้งข้อหามาตราร้อยสี่แปดมามาตราร้อยห้าสิบเจ็ดด้วย ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ย
เอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยเขียนชื่อขอโทษนะพี่ขอดูชื่อหน่อย
นี่เลยเต็มที่เลย
ดูชื่อหน่อยครับ ครับผม โอเคครับณัฐชัยครับขวัญเมือง
ดูชื่อ แสดงมาขี่
นี่ครับได้ขี่ผม
แล้วก็มาตั้งไว้
นี่อย่าดูครับพี่ผมผมให้พี่ไม่ได้หรอกเพราะผมระบบ ดี ที ซี ผมต้องใช้ใบขี่รูด อ่าผิดมาตราสามห้าแล้วมาตราสามห้ามันแค่ว่าอะไรไม่ชิดขอบทางซ้ายทำไมผมแซง มันผิดเหรอมีมาตราไหนห้ามแซงขวาวะ ถูกไหมพี่ มีมาตราไหนห้ามแซงขวาครับ ผมใช้ตามมาตราสิบสี่
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่นครับ
ผมใช้ตามมาตราสามสิบสี่วรรคสองวรรคสองวงเล็บที่สี่ที่ห้าตามกฎหมายถูกต้องไหมพี่มาตรายี่สิบสี่ให้แซงขวาถูกไหมครับ
เหรอ ไม่ถูก
ไม่ถูกได้ไงอ่ะมีมาตราไหนห้ามแซงขวา ผมถามพี่มีมาตราไหนครับห้ามแซงขวา โคตรคิดถึงในทางหลวงเส้นนี้จริงๆผมไม่ค่อยได้วิ่งครับเส้นนู้นเขาเขาไม่เขาไม่จับรถผมเลย
นะ
ครับผม
จับ
เอามาเลยอ่ะแจ้งมามาตราสามห้าพี่เขียนมือก่อนเขียนมาตราเลยนะผมให้แบบเค เขียนเลยพี่เขียนชัดชัดชัดจ้า จะได้เลยเอามาตราร้อยห้าสิบเจ็ดไป
ไม่ต้องใช้นาง ลำคาญ
โอ้ยนี่อะพี่โอ้ถ่ายกล้องเดี๋ยวลงยูแชร์ไปเลย
ลงเลยลงให้ชัดเลยนะ
เฟซเฟิร์สเนี่ยโอ้กระจายพี่
ลงให้ชัดเลย
ครับผมอ่าดูครับ เขียนว่าไงพี่เขียนว่าไงเนี่ยข้อหาอะไรเนี่ยเฮ้ยดูข้อหาก่อนดิพี่ พี่อย่าอายัดมั่วนะ ไหนพี่ ข้อหาครับ
ผ่าน
อ่ะข้อหาพี่ อะไรพี่พี่เดินหนีไปพี่ต้องอาย
ผ่าน
ไม่ต้องอายพี่
ไม่อายแล้วผมไม่อายแล้ว
ครับเอาชัดๆจะจะ แหม จับมาตราสามห้า จับมาตราสามห้าเหรอ ผมใช้ตามมาตราสามสิบสี่นะเนี่ยวรรคสองวงเล็บที่สี่ที่ห้าใช้ทำถูกกฎหมายเป๊ะเลยนะเนี่ย แล้วคุณมามาตราสามห้าอย่างเดียวเลย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ่าผมดูข้อหาก่อนครับผมดูข้อหาก่อนผมดูข้อหาก่อน อะไรไม่ใช่ขอบทางซ้ายได้ไงก็ผมแซงขึ้นมา ฮะ
ชื่ออะไรครับ
อ่าผมแซงขึ้นมา
ชื่ออะไรครับ
อ่าผมแซงขึ้นมาพี่
แสดงใบขับขี่ครับ
เอาเอาใช่ไหมอ่าเอาก็เอาอ่าดูชื่อดูชื่อผู้จับก่อน
ณัฐชัยพระมุติณัฐชัยคำนงฤทธิ์นะ
ไหนพี่ ไหนไหนนัด
อ้าว
ทำไมนัดอย่างเดียวอ่ะ ไหนนามสกุลพี่ไปไหนอ่ะ
จะนี่อะไรแล้วเนี่ยคุณ
อ๋อ
เออ
ขวัญเรืองฤทธิ์โอเคครับ
แสดงใบขับขี่ครับ
เอานี่ครับผม
แสดงเลย
นี่ครับ
เรียกเก็บ
เรียกเก็บได้ไงอ่ะ
เรียกเก็บฮะ
ผมผมใช้ระบบ อี ที ซี พี่มีอำนาจมาตราร้อยสามแปดเป็นสามารถยึดใบขับขี่ก็ได้เป็นเตือนก็ได้พี่ก็รู้แล้วผมใช้ ที ซี ในการรูด
แสดงแสดงแยกขี่
อ่านี่ครับพี่ดูได้
แสดงแยกขี่ เราเรียกเก็บครับ
อ่ะพี่เรียกเก็บงั้นผมก็แจ้งข้อหารักทรัพย์นะพี่ใบขับขี่เป็นสาธารณะส่วนบุคคลนะเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล
อ่าอ่า อ่าแจ้ง
แจ้งเลยคุณแจ้งเลยแจ้งเลย
นะพี่
อ่าแจ้งเลยแจ้งได้เลยว่า
ไม่ว่า มาแจ้งเลย
ทรัพย์สินส่วนบุคคลนะ
แจ้งได้เลยอ่าแจ้งได้เลย
ครับครับ ผมเรียกเก็บมา
อ่าได้ได้ถ้าพี่ทำอย่างนี้ได้เลย
ครับ ได้ได้ผมจะแจ้งโรงพักเลยนะ
ครับผม
ถ้าผมผิดอ่ะ
แจ้ง อ่า
อ่า
ครับ
เอาไปเลย รอพี่ โคตรคิดถึงเลยอะกรรมการหนึ่งผมเห็นพี่จับกันจังเลยสองสามวันแล้วอะ บังเอิญไม่มีจังหวะเฉย ถูกไหมครับ ถูกไหมลุง
นี่คุณอย่านะอย่าไม่ต้องถ่ายคุณไม่ต้องถ่ายผมเลยผมรู้
อ่าครับอะไรจะต่อยผมเหรอครับ พี่พี่นี่มีกล้องนี่อีก
คุณไม่ต้องถ่ายผมเลย
ไอ้ถ่ายหน่อยก็ได้หรอกไอ้ไม่ต้องอายหรอกครับ
ถ่ายผมเลย โอ้ย
อะไรครับ
นะ
อะไรครับ
แน่จริงมาทางนี้เลยแน่จริงมานี่
อะไรครับ อะไรครับ
นี่
เอาเอาตัวผมมา
โอ้ย
โทรศัพท์
เอ๊ะ
โทรศัพท์ผมอ่ะ
แล้วคุณมาถ่ายผมทำไม
ผมไม่ถ่ายแล้ว
คุณไม่ติดอะไรถ่ายผมกล้องมันมีแล้ว
สามห้ามันเดี๋ยวนี้มันมีสามวรรคแล้ว
เดี๋ยวฟังดิ